ดูเหมือนว่าลูปนรกกำลังจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับ มันเกิดปัญหาที่น่าปวดหัวสำหรับเอริก เทนฮากด้านไหนบ้าง ถ้าคุณเป็นแฟนยูไนเต็ดห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ เราจะมาเจาะปัญหาต่างๆของเอริก เทนฮากณเวลานี้ไปด้วยกันในเกมเองละเลงข่าวครับ เราจะเปลี่ยนมือผู้จัดการทีมจากโอเลกุนนาร์โซชาและราฟ รังนิกมาสู่เอริก เทนฮากนะครับ ต้องบอกว่าเทนฮากก่อนหน้านี้ได้รับความชื่นชมมากมาย จากการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาติด top four และคว้าแชมป์ลีกคัพได้ในซีซั่นก่อน หลังจากที่ปีศาจแดงนั้นรั้งแชมป์มานานกว่า หก ปีครับรวมถึงการเสริมทัพที่สามารถยกระดับทีมได้ทันตาเห็นโดยเฉพาะคาซิมิโร่และลิซันโดมาร์ติเนสก็ทำให้ตัวเทนฮากนั้นได้รับเครดิตอย่างมากมายครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวดูดีขึ้น หลังจากที่เคยพังยับเยินในยุคก่อน ทั้งหมดนี้เป็นการเริ่มต้นซีซั่นแรกที่น่าพอใจมากๆ ซึ่งมันก็เลยทำให้เราเรดอาร์มี่นั้นเชื่อมั่นในตัวเทนฮากอย่างเต็มที่ และก่อให้เกิดความหวังที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมานาน แน่นอนนะครับว่าเมื่อฉากเริ่มต้นมันสวยหรูแบบนั้นเนี่ยนะครับแฟนบอลย่อมคาดหวังถึงสเต็ปต่อไปที่ดูพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม แต่ปรากฏว่าพอซีซั่นสองของเทนฮากเริ่มต้นขึ้น ผลงานของพวกเขาดันสวนทางกับสิ่งที่คาดหวัง ปีศาจแดงลงเล่นไป ห้า แมตช์ในพรีเมียร์ลีกเก็บได้เพียง หก คะแนน รั้งอันดับ สิบสาม ของตาราง แถมลูกได้เสียยังติดลบอยู่ สี่ ลูกเลยนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เหล่าแฟนผีคาดหวังจะได้เห็น ตอนนี้จากความหวังเริ่มผันเปลี่ยนกลายเป็นคำถามและข้อครหาไปแล้วเรียบร้อยครับแต่ทุกวิกฤตย่อมมีเหตุผล ทุกผลลัพธ์อันย่ำแย่มักมีต้นตอเสมอ และปัญหาอะไรกันล่ะครับที่เทนฮากนั้นกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ แล้วสุดท้ายเขาจะเป็นคนที่ใช่อย่างที่แฟนผีคาดหวังอยู่หรือเปล่า เริ่มมาที่ปัญหาแรก ข้อสงสัยในระบบการเล่น ทุกสโมสรที่แข็งแกร่งครับพวกเขาจะมีความนิ่งในทุกๆด้านเสมอ และความนิ่งนั้นมันจะเกิดจากการวางแผนโดยผู้จัดการทีมที่ต้องมีความชัดเจนในแนวทางการคัดสรร สิบเอ็ด ตัวจริง หรือว่าการวางแท็กติกและฟอร์เมชันหลักของทีม ซึ่งเดิมทีแล้วนะครับเอริก เทนฮากพัฒนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยระบบหลักอย่าง สี่ สอง สาม หนึ่ง ในซีซั่นก่อนโดยผู้เล่นหลักที่เราคุ้นเคยอย่างลิซานโดจับคู่กับวารานในตำแหน่งเซนเตอร์แดนกลางใช้คาเซมิโร่เป็นตัวรับใช้เอริกเซนเป็นตัวเชื่อมเกมพร้อมใช้บรูโน่เป็นจอมทัพสไตล์การเล่นของเทนฮากคือฟุตบอลสมัยใหม่ที่เริ่มต้นด้วยการเซตเกมขึ้นมาตั้งแต่แดนตัวเองด้วยการต่อบอลตามช่องแบบเท้าสู่เท้าอันเป็นเอกลักษณ์ของอาแจ็กซ์แม้มันจะมีความทุลักทุเลอยู่บ้างแต่ภาพรวมในซีซั่นที่แล้วมันทำให้ยูไนเต็ดนั้นน่าเกรงขามมากขึ้นโดยเฉพาะคลาสของแดนกลางอย่างคาเซมิโร่เอริกเซนและบรูโน่ที่ช่วยเอื้อให้ระบบของเขามีคุณภาพมากขึ้นและมันดูเป็น pattern ที่ดีครับซึ่งตัวนักเตะเองก็ดูจะเข้าใจกับระบบนี้ดีแต่ว่าในซีซั่นนี้เทนฮากแทบไม่เคยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เลยนะครับเขาเริ่มต้นซีซั่นด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และที่เขากล้าปรับมาใช้ระบบนี้มันเป็นเพราะว่าเทนฮากนั้นมั่นใจนักเตะใหม่ที่เขาคว้าเข้ามาอย่างเมสันเมาท์ที่เดิมทีแข้งรายนี้จะมีความครบเครื่องมีพลังงานพร้อมช่วยทีมได้ทั้งเกมรับและเกมรุกถ้าเมาท์อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับบางทีระบบดังกล่าวมันก็อาจจะเป็นแดนกลางที่ perfect มากแน่ๆอย่างที่เราทราบกันนะครับด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เทนฮากเลือกวางคาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพียงคนเดียวแล้วใช้เมสันเมาท์นักเตะใหม่เป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดแล้วก็ใช้บรูโน่เป็นจอมทัพตามเดิมแต่ปรากฏว่าการใช้เมาท์ในบทบาทนี้สำหรับสองเกมแรกไม่ตอบโจทย์ครับเขาไม่สามารถทำผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยมันจะเป็นการเล่นเกมรับการสร้างสรรค์เกม หรือว่าการเชื่อมเกม ต่างไม่มีจุดเด่นไหนที่สามารถทำให้แฟนผีเชื่อได้ว่าระบบดังกล่าวมันจะ work แถมการใช้เมสันเมาท์ในบทบาทนี้เนี่ยมันยังเกิดการทับทางระหว่างแข้งรายนี้กับบรูโน่อีกด้วย ซึ่งในตอนที่ทีมเล่นเกมรุกทั้งคู่ต่างพาตัวเองไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งจนเกิดช่องว่างระหว่างพวกเขากับคาเซมิโร่และมันจึงเป็นปัญหาที่ตามมามากมายเมื่อทีมโดนสวนกลับครับสุดท้ายก็เลยไม่มีเกมไหนเลยครับที่เมาท์ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที และที่มันชัดเจนไปกว่านั้นคือเอริกเซนครับนี่คือแข้งตัวจริงคนเก่าที่มักถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงครึ่งหลังและมันเปลี่ยนแดนกลางยูไนเต็ดให้ดู smooth ขึ้นจริงๆครับคือถ้าเกิดว่าเทนฮากยังอยากใช้ระบบนี้ต่อไปนะครับเขาอาจต้องทำความเข้าใจเรื่องบทบาทของเมสันเมาท์ใหม่เพราะว่าวิธีการเล่นของแข้งรายนี้แตกต่างกับเอริกเซนนะครับและที่แน่นอนที่สุดครับเมาท์ยังไม่สามารถสร้าง Impact ต่อทีมได้มากเท่าไหร่ ส่วนในเกมล่าสุดที่พวกเขาพ่ายแพ้คาบ้านต่อไบรตัน สามหนึ่ง เทนฮากเลือกปรับใช้ระบบ สี่ สี่ สอง Diamond โดยวางคาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเอริกเซนยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายแม็กโทมิเน่มิดฟิลด์ฝั่งขวาและใช้บรูโน่เป็นจอมทัพก่อนจะใช้ฮอยลุนกับแรดฟอร์ดเป็นสองประสานในแดนหน้าซึ่งก่อนเกมเราอาจเข้าใจได้นะครับว่าเทนฮากเนี่ยคงรู้ว่าจุดเด่นของไบรตันคือการต่อบอลเลยเลือกอัดแดนกลางมาถึงสี่คน และก็แน่นอนนะครับว่าในช่วงต้นเกมพวกเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับยูไนเต็ดเริ่ม pressing สูงทำเกมรุกได้มากกว่าทีมเยือนกองกลางสี่คนของพวกเขาก็เหมือนจะไปได้สวยในช่วงเวลานั้นแต่ว่าหลังจากเสียประตูแรกการ pressing ของพวกเขาก็ดูเบาบางลงพยายามต่อบอลอย่างไร้ประสิทธิภาพจนกระทั่งเสียประตูที่สองและเกมของพวกเขาก็พังลงทันทีไล่คู่แข่งไม่จนหาบอลไม่เจอแล้วก็ปล่อยให้ไบรตันกลายเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยการครองบอลสูงกว่าพวกเขาที่เป็นเจ้าบ้านด้วยซ้ำด้วยจำนวนตัวเลข ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกมที่ชัดมากๆครับเพราะมันดูเหมือนกับทีมหนึ่งชูจุดเด่นด้วยการอัดซุปเปอร์สตาร์ลงสนามส่วนอีกทีมครับมากล้นไปด้วยระบบและประสิทธิภาพทว่ากันตามตรงนะครับนี่คือการออกสตาร์ทสุดย่ำแย่ของพวกเขาและแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นจากฟอร์มการเล่นและเกมรับสุดปวกเปียกซึ่งมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้คือเรื่องของระบบการเล่นนี่แหละครับทั้งๆที่เทนฮากนะครับเคยเจอระบบหลักของตัวเองแล้วแต่ว่าในซีซั่นนี้มันดูเหมือนว่าเขาพยายามจะคลำหาระบบใหม่อีกครั้งซึ่งตอนนี้เราก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับว่า formation หลักของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้คือแผนไหนกันแน่ประเด็นต่อมาครับ เด เค อาร์ สู่โอนาน่าการเปลี่ยนแปลงที่แลกมาด้วยความเสี่ยงครับซีซั่นนี้เกมรับของปีศาจแดงมันดูรวนไปหมดนะครับจนน่าแปลกใจว่านี่คือแมนยูไนเต็ดชุดเดียวกับซีซั่นก่อนหรือเปล่าซีซั่นที่แล้วพวกเขาเก็บ clean sheet ได้มากที่สุดในลีกก่อนหน้านี้ทุกการกระทำของเทนฮากเนี่ยเราเข้าใจดีนะครับว่าเขาต้องการทำให้ทีมดีขึ้นเช่นการตัดขาดกับคริสเตียโน Ronaldo หลังจากที่แข้งรายนี้ไม่พอใจที่ตัวเองตกเป็นตัวสำรองหรือว่าการตัดสินใจถอดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากตำแหน่งกัปตันทีมและมอบบทบาทดังกล่าวให้คนที่เขามองว่าพร้อมกว่าอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสซึ่งในแต่ละการตัดสินใจครั้งใหญ่แบบนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงตามมาอยู่แล้วแต่ว่าเขาคิดว่าทางออกนั้นมันดีที่สุดสำหรับปีศาจแดงซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เสี่ยงไม่แพ้กันครับคือการแยกทางกับดาบิด เด เค อาร์ ผู้รักษาประตูที่รับใช้ทีมมานานตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง แถมยังขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวแน่นหนึบพร้อมกับปริยาอันรวดเร็วครับและมักจะมีลูกเซฟปาฏิหาริย์แบบเสี้ยววิอยู่บ่อยๆแต่ตำหนิเดียวที่แก้ไม่หายของนายด่านรายนี้คือการออกบอลที่ไม่ดีนักขัดกับระบบของเทนฮากที่อาศัยการบิวอัพมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูครับซึ่งเด เค อาร์ นั้นก่อความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูของแมนยูไนเต็ดหลายต่อหลายครั้งในซีซั่นที่ผ่านมาสุดท้ายครับ สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จบลงครับเทนฮากตัดสินใจ ดึงอดีตลูกศิษย์เก่าอย่างอันเดรโอนาน่าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าในระดับฉมังเข้ามาสู่ทีม แต่อย่างที่บอกนะครับทุกการเปลี่ยนแปลงแลกมาด้วยความเสี่ยงเดกอาพิสูจน์เรื่องความเหนียวมานานถึง สิบสอง ปี แน่นอนครับไม่มีใครสงสัยเรื่องการออกบอลด้วยเท้าของโอนาน่าแต่การเซฟด้วยมือล่ะเขาจะทำได้ดีหรือว่าใกล้เคียงกับเดกอาหรือเปล่าและนี่คือตัวเลขของโอนาน่านะครับเราไม่ได้พูดเองเออเองไม่ได้คิดเองเออเองครับห้าเกมแรกของโอนาน่าในสีเสื้อปีศาจแดงเขามีค่าเฉลี่ยการเสียประตูที่ สอง ลูกต่อเกมหลัง ห้า เกมแรกโดนยิงไป สิบ ประตูซึ่ง สิบ ลูกดังกล่าวต่างเป็นการโดนยิงในกรอบเขตโทษทั้งสิ้นและมันเป็นครั้งแรกครับที่แมนยูไนเต็ดนั้นเสียประตูมากกว่า หนึ่ง ลูก สี่ นัดติดต่อกันในลีกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะครับโอนาน่ามีค่าเฉลี่ยการเซฟอยู่ที่ สี่ ครั้งต่อเกมและเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วน สอง เกมล่าสุดเขาโดนยิงตรงกรอบทั้งหมด สิบสาม ครั้งเสียไป หก ประตูแม้ว่าภาพรวมมันจะไม่ใช่ความผิดของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะว่าเกมรับของยูไนเต็ดนั้นก็ต้องรับผิดชอบเช่นกันแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือโอนาน่านั้นจะต้องถูกยกไปเปรียบเทียบกับเดกอาแน่ๆซึ่งตอนนี้โอนาน่าก็โดนแฟนบอลจับตามองแล้วครับโดยเฉพาะการกะจังหวะเซฟที่บางครั้งเนี่ยเขาดูล้มช้าไปหนึ่งจังหวะเสมอและเขาโดนวิจารณ์ว่าใช้เท้าเป็นแต่ใช้มือไม่เป็นมันจะเป็นเรื่องที่โอนาน่าและเทนฮากต้องโดนจับตาไปตลอดทั้งซีซั่นแน่ๆแต่เราก็ต้องให้ความแฟร์กับโอนาน่าด้วยนะครับเพราะถ้าเราไปดูสถิติภาพรวมดีๆครับซีซั่นนี้เขาโดนยิงตรงกรอบไป ยี่สิบเก้า ครั้งและสามารถเซฟได้ถึง ยี่สิบ ครั้งมีเปอร์เซ็นต์การเซฟอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ดีในระดับหนึ่งครับช็อตเซฟยากๆก็มีให้เห็นบ้างมันคงไม่แฟร์ครับถ้าโยนความผิดให้เขาทั้งหมดแต่แฟนบอลอาจคุ้นชินกับภาพของเดเกอาในจังหวะพุ่งปัดลูกเลียดในภาพรวมตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมามากกว่าซึ่งปฏิกิริยาของเดเกอาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันรวดเร็วจริงๆนะครับและลูกที่โอนาน่าเสียเนี่ยเมื่อเกิดจากลูกเลียดๆถึง เจ็ด ลูกจาก สิบ ประตูซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่โอนาน่าต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไปเพื่อแสดงให้เห็นว่าความเสี่ยงนี้ที่เทนฮากเลือกมันได้ผลลัพธ์ที่ดีในตอนจบเช่นเดียวกับแผนเกมรับที่ต้อง support โอนาน่าให้ดีกว่านี้ครับแน่นอนนะครับว่าเมื่อคุณเป็นโค้ชที่ดึงเอาอดีตนักเตะเข้ามาสู่ทีมเนี่ยนะครับมันก็จะมีคำถามที่ตามมาอยู่เสมอครับว่าสุดท้ายแล้วนักเตะที่คุณเลือกมาเนี่ยเป็นลูกรักของคุณหรือเปล่าคุณเลือกแต่คนที่คุณมักคุณเลือกแต่คนที่คุณชอบหรือเปล่าโดยปฏิเสธความจริงที่ว่าอาจมีผู้เล่นคนอื่นๆที่ดีกว่าคนที่คุณเลือกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอเมื่อนักเตะที่คุณเลือกทำผลงานได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหากับเทนฮากก็คือผู้เล่นตัวหลักนั้นฟอร์มไม่คงที่ครับแมนยูไนเต็ดกลับมาเข้าที่เข้าทางได้เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าแต่ละตำแหน่งของพวกเขาเนี่ยต่างมีตัวหลักที่พึ่งพาได้นะครับแต่สำหรับซีซั่นนี้เนี่ยพวกเขามีแกนหลักบางจุดที่มีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นและมันส่งผลต่อทีมชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคาเซมิโร่ครับที่สามารถสร้าง Impact ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นก่อนแต่สำหรับ ห้า เกมแรกในซีซั่นนี้เนี่ยผลงานของเขาดู drop ลงไปอย่างชัดเจนทั้ง speed ที่ดูช้าลงการเข้าสกัดที่ดูไม่แม่นยำเท่าที่ควรจนเราได้เห็นภาพเจ้าตัวเนี่ยนะครับโดนคู่แข่งพาบอลเลี้ยงผ่านหลายต่อหลายครั้งซีซั่นนี้คาเซมิโร่โดนคู่แข่งพ่ายแพ้ถึง สามสิบสาม ครั้งครับดักสกัดบอลได้เพียงแค่ สาม ครั้งแถมจังหวะที่ต้องดวลกันจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยเขายังเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเขาทำได้เพียงแค่หนึ่งครั้งมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และหากฟอร์มของเขาเป็นแบบนี้ไปทั้งฤดูกาลยูไนเต็ดลำบากแน่ๆครับซึ่งก็ต้องลุ้นกันอีกนะครับว่าแข้งรายใหม่อย่างโซฟิยานอัมราบัตจะทดแทนและสร้าง Impact ในแบบที่คาเซมิโร่ทำได้หรือไม่ นอกจากนี้ครับแกนหลักในตำแหน่งตัวรุกอย่างมาคัสแรดฟอร์ดที่ทำผลงานได้ดีมากๆในซีซั่นก่อนลงสนาม ห้าสิบหก นัดยิงไป สามสิบ ประตู แต่ว่าซีซั่นนี้เขาเป็นอีกคนที่ดูมีปัญหาเช่นกันนะครับในช่วงแรกๆเราอาจจะพอเข้าใจได้เขาอาจเล่นไม่ดีนักเพราะถูกปรับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าที่ไม่ใช่บทบาทที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่สำหรับ สอง เกมหลังครับแรดฟอร์ดได้เล่นในตำแหน่งถนัดอย่างปีกซ้ายก็จะโดนวิจารณ์ว่าความอันตรายในจังหวะสุดท้ายดู drop ลงไป แถมยังชอบครองบอลไว้กับตัวนานเกินไปอีกด้วยครับฤดูกาลนี้แรชฟอร์ดลงเล่นไป ห้า นัด หาโอกาสยิงได้ ยี่สิบหก ครั้ง แต่ว่าตรงกรอบเพียง หก ครั้งเท่านั้น และทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูพลาดโอกาสครั้งสำคัญไป สาม ครั้ง มีความแม่นยำในการจบสกอร์เพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ มาตรฐาน drop ลงไปอย่างชัดเจน และเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในยุคเทนฮากนั้นแรชฟอร์ดถือเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุด แต่ถ้าเขาฟอร์มไม่แน่นอนแบบนี้ พวกเขาก็แทบจะหาตัวความหวังในแดนหน้าไม่ได้แล้ว ยกเว้นแต่ว่ารัสมุสฮอยลุนจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อจากนี้ ซึ่งเวลานี้เรายังหาคำตอบในเรื่องนั้นไม่ได้ ส่วนแผงหลังครับ นอกจากจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวาราน ลุคชอ และวานบิสซาก้า นักเตะคนอื่นๆของพวกเขายังมีปัญหาเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลว่าจะเป็นลิซันโดมาร์ติเนส เดียโกดาโล และวิกตอร์ลินเดเลิฟ มันมีหลายจังหวะเหลือเกินนะครับที่พวกเขาเสียประตูกันง่ายเกินกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งเรื่องสมาธิความนิ่งและการขาดความระมัดระวัง ยังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับแนวรับของยูไนเต็ดในเวลานี้สถานการณ์ตอนนี้พวกเขายังหาระบบหลักไม่เจอ ส่วนนักเตะใหม่ก็ยังไม่สามารถแสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาได้ และในขณะเดียวกันนักเตะหน้าเก่าหลายคนก็ได้มาฟอร์ม drop ลงไปอีกด้วย จุดนี้ก็อาจจะทำให้ปัญหาของเทนฮากนั้นหนักขึ้นไปอีกครับ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งวิกฤตใหญ่ที่เราจะกล่าวในข้อต่อไปดราม่าที่ถาโถมเข้ามาครับ ปัญหาในห้องแต่งตัวทัศนคติของนักเตะคือหนึ่งเรื่องที่ยูไนเต็ดถูกวิจารณ์ในทุกๆยุคเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่โอเลกุนาโซชา หรือว่าราฟรังนิก ทุกคนที่เรากล่าวมาต่างเคยเผชิญปัญหาเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งซีซั่นแรกของเทนฮากเนี่ยเขาสามารถจัดการวิกฤตนั้นได้อยู่หมัด เขาสร้างกฎเหล็กบางอย่างที่ทำให้นักเตะปีศาจแดงมีระเบียบวินัยมากขึ้น เช่นการห้ามมาซ้อมหรือว่าประชุมสาย ห้ามดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดในสัปดาห์ที่มีการแข่งขัน ในสนามคุณต้องช่วยเพื่อนทุกครั้งและทุกจังหวะ ต้องตรวจดัชนีมวลกายทุกเดือน เพื่อควบคุมไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และถ้ามีข้อสงสัยห้ามไปคุยกับเอเจนต์ก่อน แต่ให้เข้ามาคุยกับเขาได้เลยทันที ที่สำคัญคุณต้องมีความจริงจังและมีความเป็นมืออาชีพสูงเพื่อแฟนบอลเมื่อคุณสวมเสื้อยูนิฟอร์มของปีศาจแดงลงสนาม แล้วก็มีหลายคนนะครับที่เคยทำผิดกฎแล้วก็โดนลงโทษไปแล้วมันจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดอเลฮันโดรกรานาโชหรือว่าเคสที่หนักที่สุดอย่างคริสเตียโน Ronaldo ก็ไม่เว้นครับความเด็ดขาดของเขาเนี่ยทำให้หลายคนเชื่อว่าเทนฮากนั้นน่าจะรับมือนักเตะปีศาจแดงได้ไหวแน่ครับสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยปัญหาในสนามก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้วแต่ว่าเทนฮากดันต้องรับมือกับงานหนักนอกสนามด้วยซึ่งมันอาจส่งผลมาถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของแอนโทนีที่เพิ่งโดนพักงานหลังมีข่าวว่าหญิงสาวสามรายออกมาเปิดเผยว่าเขาโดนแข้งรายนี้ทำร้ายร่างกาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดนะครับว่าแข้งรายนี้เนี่ยจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่หรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะกลับมาได้อีกครั้งตอนที่คดีความมันเคลียร์บทสรุปกันชัดเจนแล้วก็ได้แน่นอนครับว่ามันอาจจะนานพอตัวเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ในช่วงเวลาที่ปีศาจแดงไม่สามารถใช้งานแอนโทนีได้ความคาดหวังของแฟนๆที่จะหาคนมาทดแทนก็คือเจดานซานโชแต่ในขณะเดียวกันครับปัญหาแอนโทนียังไม่คลี่คลายเทนฮากก็ยังเจอปัญหาหนักเรื่องซานโชหลังกุนซือชาวดัชให้เหตุผลที่ drop แข้งรายนี้ในเกมพบกับอาร์เซนอลว่าถ้าผลงานการซ้อมได้ไม่ดีแต่ซานโชดันโพสต์สวนว่าเขาคือแพ้รับบาปเพราะเชื่อว่าตัวเองนั้นทำผลงานได้ดีอยู่แล้วแถมยังปฏิเสธที่จะขอโทษเทนฮากด้วยครับตอนนี้ซานโชได้ถูกแบนจากทีมชุดใหญ่ไปตามระเบียบนะครับจนกว่าปัญหาทางวินัยของซานโชนั้นจะถูกแก้ไข ในกรณีของซานโชนี่น่าสนใจมากครับเทนฮากเองก็ถูกวิจารณ์ไม่น้อยว่าเขานั่นแหละครับพลาดตั้งแต่ออกมาวิจารณ์ลูกทีมผ่านการสัมภาษณ์ทั้งที่ควรจะเก็บเรื่องนี้ไว้จัดการกันภายใน ซึ่งบางทีการทำแบบนั้นดราม่าอาจจะไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ก็ได้ และการที่ซานโช งัดข้อของเทนฮากก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาคุมนักเตะคนนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับและมันอาจจะทำให้มวลแบบนี้ก่อตัวขึ้นภายในห้องแต่งตัวก็ได้ครับตอนนี้ปัญหาต่างๆถาโถมเข้าใส่เทนฮากครับผลงานย่ำแย่นักเตะก็สร้างดราม่าไม่เว้นแต่ละวันตัวผู้เล่นก็ยังมาบาดเจ็บรูปแบบการเล่นก็ไม่ดีภาษากายนักเตะที่เคยดีตอนนี้กลับมาหล่อแหละอีกแล้วทั้งหมดนี้เป็นปัญหาแบบเหมารวมที่เทนฮากต้องเผชิญอยู่ในเวลานี้โดยเจ้าตัวนะครับได้กล่าวถึงประเด็นการควบคุมห้องแต่งตัวไว้ว่าความเข้มงวดเป็นสิ่งที่สโมสรต้องการจากผมเพราะก่อนหน้านี้ทีมเรามีวัฒนธรรมที่ไม่ดีนักก่อนที่ผมจะเข้ามาแต่เพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำและเป็นงานของผมในการควบคุมเรื่องมาตรฐานถ้านักเตะหรือใครก็ตามพยายามล้ำเส้นโครงสร้างของเราคุณต้องจัดการพวกเขาด้วยความเข้มงวดนี่คือสิ่งที่เทนฮากออกมาบอกนะครับเรื่องนอกสนามและปัญหาในห้องแต่งตัวมักจะส่งผลต่อผลงานในทีมโดยตรงแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องนอกสนามและปัญหาในห้องแต่งตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อผลงานของทีมโดยตรงนะครับก็ต้องรอดูกันว่าเทนฮากนั้นจะพาทีมผ่าวิกฤตอันหนักหนาเหล่านี้ได้หรือไม่ซึ่ง react ของแฟนบอลก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญและอาจตัดสินชะตาของกุนซือรายนี้ได้เช่นกันมันอยู่ที่ว่าเวลานี้เหล่าเรดอาร์มี่ยังเชื่อมั่นในเทนฮาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนซีซั่นก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าไม่สัญญาณดังกล่าวมันจะส่งไปถึงบอร์ดบริหารจนทำให้เทนฮากต้องกลายเป็นกุนซือเก้าอี้ร้อนและท้ายที่สุดเขาจะตกไปอยู่ในลูปนรกและมันอาจร้ายแรงถึงขั้นที่เขาอาจต้องพ้นทีมไปเหมือนกุนซือคนก่อนๆมันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อคุณทราบปัญหาของทีมแล้วคุณยังอดทนรอให้เทนฮากแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่คุณให้เวลาเขานานเท่าไหร่เพราะปัญหาที่เขาเผชิญอยู่มันคืองานหินที่ผ่านไปได้ไม่ง่ายแน่ๆครับแต่มาถึงตรงนี้ครับทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะครับว่าการคุมทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืองานที่ยากลำบากสำหรับบรรดากุนซือทุกคนจริงๆแต่อย่าลืมนะครับเทนฮากบางครั้งบางทีเนี่ยการได้ลองนั่งลงและใช้สติพิเคราะห์พิจารณาบอกกับตัวเองดูว่าความผิดต่างๆอาจเริ่มต้นที่ตัวคุณก็อาจจะเป็นหนทางการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้ครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยวันศุกร์เราจะเจอกันในเรื่องอะไรรอติดตามแล้วกันนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันเยอะๆอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ